การ จะพิมพ์เฟก ให้เปิดไฟล์ new นะครับ ตอนนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการไซส์เล็กดูอะเป็นเปลี่ยนหน่วยเป็นเซนติเมตรสิบเซน คูณสิบห้าเซนนะครับ ตัวนี้จะได้โลโก้ประมาณสองตัวก็โอเคไป นี้เราต้องสร้างมาร์คขึ้นมาก่อน นะครับมาร์คโดยการที่เราจะมีมาร์คให้เลือกสี่ตัวก็จะเป็นนะครับนี่เราเลือกไซส์หน้าสิบคูณสิบห้าเราเลือกเข้าไป กดโอเคอย่างเดียวเลย ก็นี่เสร็จสังเกตดูที่ layer มันจะขึ้นมา เราก็ให้ไปดึงรูปมาได้เลยก็คือไปไฟล์ไป paste รูป paste ที่เราดาวน์โหลดหรือว่า ในโลโก้ที่มันมีอยู่นะครับก็อยู่ในโปรแกรมตัดในโลโก้ ครับ แล้วก็ยาวสิง นี่ว่าเราจะเปลี่ยนไซส์เรากดคล้องเอาไว้นี่มันมันย่อเป็นสัดส่วนถ้าเราไม่คล้องไว้เนี่ยมันอาจจะย่อข้างเดียว
อืม
ครับอันนี้ว่าถ้าตัวนี้เราแปดเซน enter มันจะย่อทั้งส่วนเลย นะคือสูงมันก็จะย่อตามสัดส่วนไปด้วย ก็ ไปไฟล์ไปเพจ จะเอาเป็น แมคโดนัลล์ กลางแล้วเราสูง สิบเซน นะ ถ้าเราต้องการมันอยู่กลางเราควบปุ๊บเรากดตัวนี้ เดี๋ยวดู center กันคือไว้ตรงไหนก็ได้อย่าให้เกินเส้นตรงนี้กับตรงนี้ นะครับ พอเสร็จปุ๊บเราสร้างงานตัดให้กดตัวสีเขียว กดโอเค มันก็สร้างเสร็จแล้วนะครับพอสร้างงานตัดปุ๊บเราต้องการเอางานเนี้ยมาสร้างเป็นลายเส้นนะครับ ให้กดตัวนี้มาใช้ Skinner Outline นะครับ แล้วกด Expand นี้เรามาเลือกขอบแล้วว่าจะเอากี่มิลถ้ากลางๆประมาณสองมิล ครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จ นะครับถ้าเราต้องการ พิมพ์เราก็ให้ปิดงานตัดนะฮะให้มันตรงข้างนี่คือตัดกับนี่คือตัดนะฮะ อันนี้ก็คือพิมพ์งานพิมพ์กับมาร์คพิมพ์เราก็จะพิมพ์ได้เป็นเป็นแนวนี้ออกมา ถ้าเราต้องการตัดให้ปิด เจอมาร์คตัดกับงานตัด นะมันจะเป็นตัดกับตัด งานตัดกับมาร์คตัดนะจำไว้ว่าต้องเปิดคู่กันตัดก็คือตัดพิมพ์ก็คือพิมพ์
อืม
นะมันมันจะ อันนี้ปุ๊บเราให้ save ไฟล์ save ไว้ในได ดี ในงานตัดนะ save เป็น สิงห์กับแม็ก
ทุกครั้งที่จะมีการพิมพ์การตัดต้องเซฟก่อนใช่ไหมคะ
อ่าใช่สิงห์ บวกแม็ก ต้องเปลี่ยนนามสกุลด้วยนะเป็น อี พี เอส ก็เซฟไป พิมพ์จากมา